I go camping, Mom. I go camping, Mom.
อ่ะตกได้ตกดี ตกทุกวัน โอ้ย แต่เช้าเลยนะเนี่ย นี่กลายเป็นผู้อพยพไปแล้ว <laughs> Good morning mommy.
Play with me.
เรากลายเป็นผู้อพยพไปแล้วนะครับ อพยพทุกวัน อะไรกันครับเนี่ย
What I want to
มันมาแบบกระปิดกระปอยอะ อะไรก็ไม่รู้
Why you get up to the phone?
น่ารำคาญนี่จะตากผ้าเลยยังไม่ได้ตากเลย ตากกันอยู่ในร่มเนี่ย <laughs> โอ้ย แต่ฝนตกมันก็หลับสบายเลยนะตอนกลางคืนอะ ได้เลย โอ้ สัมภาระเราก็เหลือน้อยลงแล้วนะ ผมว่าดี มีเนื้อที่เยอะขึ้นให้ใส่ขยะ รู้สึก แสบๆคันๆ จากเมื่อวานที่ไปเล่นน้ำมา
อ๋อไปเล่นตอนแดด
ใช่ ขนาดทาครีมกันแดดลงไปนะ
อันนี้ไม่ไหม้
แต่แค่นี้ไม่ใช่อุปสรรค เราจะต้องไปเล่นน้ำกันอีกวันนี้
เล่นน้ำที่เล็กที่เรากลับมาอีกหลายคลิป
ดูก่อนดู ต้องดูเวลาก่อนอะต้องทำเวลาให้ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ลง แล้วก็เข้าไปเซ็นทรัล เข้าเซ็นทรัลเสร็จ แล้วเราค่อยไป Lake Mackenzie เล่นน้ำที่ Lake Mackenzie เสร็จ ค่อยไป Kingfisher Bay ก็อยู่ตรงนู้นแล้วไง ตรงนู้นแล้วก็ไปทัวร์ให้เสร็จเลย พาไปทัวร์
ในวันนี้
ใช่ อารมณ์เหมือนกรุ๊ปทัวร์ที่แบบว่า มาถึงปุ๊บ รถจอด ลงไปแป๊บหนึ่งถ่ายรูปเสร็จขึ้นรถ แล้วก็ move ผมก็พอได้อยู่นะ ได้อยู่ ต้องไปดูก่อนต้องไปดูงานหน้างานว่าหาดมัน กว้างขนาดไหน ถ้าหาด เละแบบวันแรกที่มานะ โอ้ ปวดหัวเลย ต้องวิ่ง inland เอา ทรายเข้าไปในทุกที่ ตอนนี้ทรายเข้าไปในล้อของไอ้ ที่เลื่อนของตู้เย็นนั่นน่ะ ดึงออกมาทีคือ นี่ตู้เย็นของเราก็จะเป็นไซส์60 ลิตร ซึ่งแค่60นี่ก็เกือบจะไม่พอนะ 60 นี่ก็เกือบจะไม่พอใช้ ไม่พอเก็บ 60 ลิตรนี่เฉพาะเครื่องดื่ม ก็ปาไป 30 ลิตรแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
อืม อ่ะ
ฟลามิงโก้
อืม
อันนี้ของผมนะ ไม่ใช่ของลูก
<laughs>
<laughs> น่ารัก
สีชมพู
ใช่น่ารักมาก
ของเด็ก
ฟุ้งฟิงมุงมิงอุ้ย
The table so like next to it you can just
Thank you.
มีอันนี้ด้วยอ่ะ ฟริงฟริง
เอาเร็วเขารอแล้ว
ไม่รู้อยู่ไหน เล็ก
Then you see the head going this.
Mark is massive. <laughs>
ภารกิจพาน้องไปเที่ยว
Mark, tie the head down.
โอ้ยก่อน
น่าจะโอเคอ่ะ
อืม Yeah.
เดี๋ยวรู้เลยว่าจะหลุดไม่หลุด ไป มันจะผ่าน Central Station เราจะแวะลงไปเดินเล่นสักแป๊บนึง แล้วก็เราเดี๋ยวจะค่อยไป Lake Mackenzie ก็อีก 8 โล 8 โลถึง Central Station แล้วก็อีกประมาณ 11 กิโลเมตร ค่อยไปถึง Lake Mackenzie นะ ไปเล่นน้ำแต่วันนี้ท้องฟ้าช่างไม่เป็นใจซะเหลือเกิน มันครึมครึมแล้วมันก็กระปิดกระปอย อยากให้ฟ้าใสๆสวยๆแต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่อุปสรรคเราใช่ไหม เมื่อกี้เด็กๆก็มาถามว่า เมื่อไหร่จะถึง Lake Mackenzie อยากไปเล่นน้ำแล้ว บอกใจเย็นหนูใจเย็น เราจะเล่นแน่ๆเอามากับพี่จะเล่นแน่ๆอายุใกล้ๆเคียงกัน
สะดุดไปแล้ว
ไม่ต้องรีบนะค่อยๆขับไปเพราะว่าเราเอาความ safety เป็นหลัก So what they say, Jack?
No change, though. I can't read.
Yeah, me neither.
I can't read.
<laughs>
Yep.
Yeah, that'll do.
This is one small town.
Okay.
Central Station.
Uh-huh. Nice.
And what else?
They use horses and
What's that?
Bullock.
What?
Yeah, bullock.
Oh.
Tow
Tow the
everything around.
Yeah, all right.
Old bulldozers and tractors and then rail system.
Wow, The old day back in what, 1937?
Yeah, mate. 1937, mate.
At a school, you missed that part.
Oh, that's school. That's school.
At a primary school?
School here too.
I think that's Hilly just here.
<laughs>
Yeah, Hilly grew up here.
I look
It's like the one kid who's just like looking up in the sky.
That's fresh water. It's really cold. Massive.
Oh, really go.
Oh. <laughs> She's like, no, Daddy.
I go and steal the campsites and
In there.
The grub.
Oh yeah.
I reckon.
Hiding in there. Are you hungry? Okay. Well, maybe we go to Lake Mackenzie first.
Oh, the place is
จบไปแล้วครับอีกหนึ่งทัวร์จีน ไปเดินบริจาคเลือดกันนะ <laughs> ก็ถามว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะ มันเป็นแค่ history เคยเป็นแหล่งเขาตัดไม้นะ ถือว่าโชคดีนะที่เขายกเลิกการตัดไม้บนเกาะนี้ ไปจบไป ตอนนี้ก็มุ่งหน้าสู่Lake Mackenzie เด็กๆก็หิวตาลาย แล้วก็อยากเล่นน้ำจนไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยยุงก็กัด <laughs> มันตามมากัดในรถเลยเหรอเนี่ย โอเค อีกประมาณ 9 กิโลเมตร เจอกันที่ Lake Mackenzie จ้ะฝนตก
ท่านผู้ประสบภัยอีกแล้ว
<sighs> นี่จะถึง Lake Mackenzie แล้วเนี่ย นี่เดินไปไม่กี่เมตรไม่เป็นไรเรามี bird เรามีนกตัวใหญ่มาด้วย <sighs> ฮะ Come inside. ตามมา inside.
What is that?
Yeah, <clears throat> maybe move over to
Can we go?
try to
Can I Dad, can I go?
ไม่ผิดหวังอีกแล้วนะ Lake Mackenzie ต่อให้ฝนจะตก ฟ้าจะร้อง น้ำก็ยังสวยเหมือนเดิม ฮะ That's all right. ไป ไปลอยไปเลย <laughs> โหเอ้าซูชิ ไป ไปซัมเมอร์ go go bye ลึกไหมลูก ลึกไหม
น้องอย่าลงอีกนะ
ลึกอ่ะ
No.
จมนะ
นะ
Over? Yeah, like around there. Can you walk? Really? Can you walk?
No,
อ่ะ
Get in. Yeah. เออห้ามเอาออกนะ Kick. You know how to go under. Kick. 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 พี่ซีอย่าทำน้อง
Okay, Daddy.
Yeah.
Can I wet my hair?
Yeah. Go. <laughs> What's up?
Grab your bird.
We off to the next stop. Yay. Bye bye, Lake Mackenzie. See you next time. All right, boys and girls. Oh shit. Oh, sorry. <laughs> เออใช่ไหม เป็นไงซีซีสนุกไหมลูก อ่ะ คุยดิ คุยกับพ่อ คุยดิหนูต้องบอกคนดูว่าหนูสนุกไหม
รู้สึกไหม
ฮะน้องต้องนี่อย่างงี้ อ่ะ
รู้สึกไหม
คุยดีๆดิ ไปสนุกสนุก
สนุก
สนุกมากๆค่ะ
สนุกไหมคะค่ะ
<laughs>
Mama, can I
ถึงแล้วเนี่ยถึง
now?
เนี่ย
เบิ่มแล้ว
เฮ้ย ถึงสักทีนะ
ตกอีกแล้ว
ฮะ
ตก
<laughs> เดินลงกลับไปเล่นน้ำใหม่
Mama, are we going swimming again?
อ้าว No ice cream.
Probably not.
Why?
It's
Okay, I go.
เพราะหนูเปลี่ยนชุดแล้วไงลูกเอ้ย ปึ๊บ
ให้ถือไหม
ฝากซิงหน่อย เฮ้ย พอหนูเปลี่ยนชุดแล้วลูกโอ้ยชี้ยุงกันดิ ยุงกันดิก็ตบนี่ที่แขนที่แขน แรงๆโอ้โหตายไหมลูก
กว่าจะ
โอ้
ที่หนุ่มตายก่อน
thank you โอ้โห
Blood.
เป็นการฆ่ายุงที่แบบบอบบางมากๆ
มันต้องใช้สมาธิเดี๋ยวมันบินหนี
<laughs> พี่เบิร์ม
เอาตัวแรกขึ้นได้ไหม
สมบูรณ์นะถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ไป Lake Mackenzie ไม่ใช่ไปก่อนตอนนี้ไป
เซ็นทรัล
Central Station ไปเดินสักหน่อยนึง แล้วเราก็ มาที่ Lake Mackenzie มาพาเด็กๆว่ายน้ำสักแป๊บหนึ่ง น้ำอุ่นมากนะ
อืม
ด้วยความที่มันเป็นแบบ หน้าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ น้ำอุ่น อาบน้ำสบายเลยอ่ะ แต่พอออกมาจาก Lake Mackenzie นั่นแหละโอ้โห หนาวเลย ลมพัด เป็น พู Still alright?
Yeah, it's still good.
ต้องคอยเช็คนะว่าไอ้ นกของเราเนี่ย ยังอยู่หรือเปล่าฟลามิงโก้ แต่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับไปที่แคมป์แล้วนะ
ไป
ต้องคอยดูทาง <laughs> ขับ รถในป่า บนเกาะ
ตกอีกแล้ว
ตกทั้งวัน อันนี้ก็โอ้จะ5 โมงแล้วนะนี่ เราใช้เวลากันทั้งวันเลยนะ มาเที่ยวกันวันนี้ ตอนนี้ก็รีบกลับก่อนที่ จะมืดนะขับรถบนเกาะตอนกลางคืนนะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ผู้คนน้อยละเขาก็กลับที่แคมป์กันไปหมดละคนที่จะมาผ่านมาช่วยเราคือถ้าแบบน้อยเลยอะโอกาสอะน้อยมาก
ต้องมีสปอตไลท์
ช็อปก็ ปิด จะซื้อของก็ลำบากนะถ้าไม่ มากันเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะ แล้วก็ ขับรถตอนกลางคืนบนชายหาดอ่ะ วิสัยทัศน์การมองเห็นอ่ะจะต่ำมากต่อให้เปิดสปอตไลท์นะ มันก็มองไม่เห็นด้วยความที่ลมมันตีทรายขึ้นมา ตีทรายขึ้นมาแล้วมันจะแบบเหมือนฝนตกอ่ะ จะมองข้างหน้าได้แบบว่าระยะสั้นมาก แล้วคือมองแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยคือเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเนี่ย จะมีหลุมน้ำมี เนินทรายหรือว่ามีอะไรอยู่นี่ คือมองเห็นยากมาก ก็ไม่แนะนำเป็นอย่างมาก คือถ้าเกิดจำเป็นจริงๆอ่ะจำทางได้อะไรแบบนี้ก็โอเคค่อยๆไปกัน ไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะโอเคอยู่หรอก เด้ น้ำขึ้นด้วย ฝนผสมทรายที่ฝนตก ลงมา ไงเนี่ย คือตอนนี้คือแบบว่ามันจะขาวไปหมดแล้วนะ มันเป็นเหมือนแบบ
Go right,
เหมือนฝนตกอ่ะ
go two, go
จริงๆแล้วก็คือชอบฝนตกแหละ